วันนี้เข้าป่ากับสามีค่ะ ทุกคนไปกับชายค่ะมื้อนี้ กำลังเดินทางเข้าป่ากันค่ะแดดจิ้มปิมมื้อนี้แดดจิ้มปิม เข้าป่ากันค่ะทุกคน ไปป่าน้ำต้อเด้อจ้าเข้าป่าตามเคยค่ะมื้อนี้ค่ะ อุ้ย ขาใหญ่ๆค่ะทุกคนจ้า เข้าป่าค่ะอุ้ยหมานหมานหมานอีกแล้ว ดูอยู่ใต้มอดค่ะ อยู่ใต้มอดค่ะพี่จ๋าพี่น้องจ๋า อืม อวบแบบอวบแบบนี้เป็นตะหวานจุ้ยๆเนาะค่ะ แต่ว่ากินดอก <laughs> เห็ดอันนี้มันเป็นเห็ดเห็ดเบี้ยตัวจ้าพี่น้องเห็ดเบี้ยสำหรับคนเก็บเห็ดขายค่ะ สำหรับต้อนี่กินบ่ได้เลยนะเห็ดเนี่ยค่ะ เราจะกินนิดหน่อยแต่เก็บกินเยอะไม่ได้ เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดขีดค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมันขาดขีดค่ะ เดี๋ยวขาดขีดไม่ถึงกิโล อืม เบิ่งค่ะ พี่อีกกลุ่มหนึ่ง นี่อีกกลุ่มหนึ่งเห็ดกำลังออกค่ะมันเนี่ย ป้านี่ต่อมารอบที่สองนะคะ นี่คือรอบสองค่ะ เห็ดกำลังออกรอบแรกว่าท่านได้ออกจ้ะ นี่รอบสองเพิ่งออกค่ะ ต้อขอหยุมหัวเลยได้อจ้ะเพราะว่าต้อถนัดหยุมหัวค่ะ ซ่อนใต้มันบ่ถนัดแหมอยากซ่อนให้เบิ่งอยู่ล่ะค่ะอยากซ่อนให้เบิ่งงามๆแต่มันมันซ่อนบ่ได้มัน ถึงเห็ดมันกรอบน้ำน่ะค่ะ อุ้ยมันแตกมันเห็ดไหม้ซะแล้วมันแตกมัน เห็ดแห้งก็บ่ได้ เบิ่งจ้ะ อุ้ยใบไม้อืมขอโทษที ใบไม้อันอันบังกล้อง ต่อกับมีแต่มัวแต่เก็บเห็ดอยู่ค่ะ พี่จ้ะ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆอยู่ใต้หญ้าค่ะ อุ้ยขายาวแถบว่าอยากให้ขาดค่ะ เพิ่นขึ้นบ่ได้เพิ่นแตกแหม่เบิ่งค่ะ เพิ่นขึ้นบ่ได้เพิ่นแตกเพิ่นหมดอู้ยสองอันนึกว่าอันเดียว มีอีกค่ะมีอีก นี่ค่ะ ขายาวๆ ตรงนี้ดอกใหญ่แล้วค่ะ อุ้ย งามงาม นี่จ้ะ วันนี้ วันนี้เอากระตา เอากระตางามมาค่ะ พึ่งเขาป่าค่ะ ได้สำนีค่ะ พึ่งเขาป่า เป็นกอเป็นกอเลยค่ะ เป็นกอเป็นกอเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งเนี่ย มันเบียดกันอยากขึ้น แต่ว่า มาแยกอ่อยเพิ่นเนาะ มาแยกเพิ่นออก ตัวบ่ได้เอาขากล้องมาตามเคยนะพี่น้อง เอามาบ่เอามาตัวกะ จับจังซี่อยู่แล้ว ตัวบ่มีเทคนิคหลายดอกค่ะ อืม กรอบก็กรอบ อือหือ เบิ่งนะค่ะ เห็นอีกแล้วค่ะ คุณจ้าทุกคนค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ งวดนี้งวดใหญ่ ต่อเห็นอีกแล้ว อืม จ้า ต่อเก็บวางไว้หัน อืม เนี่ย อึ๊บ <laughs> ถ้า ถ้าซ่อนน่ะ ต่อ ต่อบ่ถนัดอีหลี อื้อหือ อื้อหือ นี่หยุม คนมักหยุมเนาะ หยุมบึบบึบเลย มันจะง่ายเนาะค่ะทุกคน แม่แม่ป้าป้าอาอาพี่พี่น้องน้องเข้าใจนะคะ ต่อ ต่อถนัดหยุมค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย เบิ่งจ้าต่อให้เบิ่ง กลุ่มหนึ่งค่ะ บักใหญ่เลย บักหลายเลย นี่ค่ะ Jag inte ta med ej som stod i kamera. บ่ได้เอาแนวตั้งขามาค่ะทุกคนดอก ขายาวขนาดเลยค่ะ อือฮึ โอ้แนวตั้งขาก็ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคสำหรับเรา วันนี้มากับคุณสามีค่ะ สามีว่างงานค่ะวันนี้นู่น เก็บอยู่นู่น ไฮอาเกง อือหือ เก็บเห็ดงอกๆ ตะลิตูน ตะลิตูนก็ว่าเป็นหยัง มีเพื่อนเข้าป่า สามีเข้าป่าน้ำต่อก็สบายใจค่ะ ไปใส่กันน้ำกันงองแงงงองแงงสองคนผัวเมีย ดอกเห็ดเริ่มโตแล้วค่ะพี่น้อง ดู ดูเห็ดสวีเดนค่ะ ถ้าโตเต็มที่จะขนาดนี้ค่ะทุกคนค่ะ ถ้าโตเต็มที่ดูสิใหญ่กว่ามือต่อค่ะ เจอเจ้าของเขาด้วยนะคะ เจอเจ้าของเห็ดด้วย ดูค่ะ ตัวดำใหญ่เลยค่ะ สนีเก้นค่ะพี่น้อง สนีเก้นอยู่นี่เขาเอิ้นสนีเก้นเนาะค่ะ บ้านเขาก็เออเอิ้นว่าอิหยังก็ คือจังหอยทากนะทากนั่นสิค่ะว่าเป็นว่าเป็นทากดูดเลือด ไม่ใช่ทากดูดเลือดค่ะ เป็นแบบ <coughs> นี่แหละค่ะ อะไรก็ไม่รู้ เจออยู่ เห็ดกำลังจะออกค่ะ ตาเริ่มแตกแล้ว ยังไม่แตกเต็มที่แต่กำลังจะเริ่มค่ะ นี่ก็เยอะอยู่ ต่อก็สิเก็บกองกองก่อนนะคะ นี่ค่ะ เก็บได้ค่ะ ไปค่ะ เดินขึ้นไปทางนี้หาทางนี้ต่อนะจ้า อุ้ยเดิน โอเค สามีต่ออยู่ทางพุ่นค่ะ ปีนขึ้นมาหาสามีจ้า เห็นแล้วค่ะ โอ้ ดูสิ ปีนขึ้นมาหาสามี สามียืนรอค่ะทุกคน เก็บกันไปเรื่อยๆค่ะ สองมือแข็งขัน สองมือแข็งขันค่ะทุกคนจ๋า
Mye mygg.
อืมดูอินเตอร์โทแมสซ่า ยุงหลายเป็นว่า Du kan göra grejer som gör den jag inte tar ditt jag tar bara kantarellen.
Mm.
ตัวบอกให้เพิ่นอันจุดยาไล่ยุง ตัวบอกถ่ายรูปเอาเจ้าดอกสะดอกว่า ไปถ่ายเอารูปตัวเห็ดก็เลยว่าสิ ฉลาดตัวขนาด เขาป้าเมียบ่ด่าเด้เขาป้าเมียบ่ด่าคันจุดยากันยุงคันอยู่ในบ้านเมียด่า ค่ะ มือใหญ่ๆมือใหญ่ๆหยิบแจ๊ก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  <laughs> วันนี้ต่อกับกับแฟนกับพาพี่น้องมาชิวๆเนาะค่ะ ต่อสิพาไปจาดแฟนต่อค่ะเพิ่นกำลังเก็บเห็ดพื้นๆเดี๋ยวต่อพาพาไปจาดค่ะ อยู่หันค่ะแฟนต่ออยู่หันต่อพาพี่น้องไปจาดแล้วค่ะเพิ่นเพิ่นกำลังเพิ่นเก็บเห็ดอยู่ค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ เพิ่นว่าเห็นต่อค่ะ ต่อมาอีกทางหนึ่ง ไปเงียบๆเนาะค่ะสิพาไปจาดเพิ่น <coughs> เพิ่นได้ยินเสียงต่อค่ะเพิ่นเลยบ่ตื่น เอาไหมเอาไหมเที่ยวลุ้นเอาไหม <laughs> ไปค่ะไปกินเห็ดน้ำเพิ่นท่าทางสิเยอะ เยอะอีหลีค่ะพี่น้องเยอะอีหลีค่ะ <coughs> ดูค่ะ เยอะอีหลีอุ้ยแมงก็มากัดมือคน ฝุ่นพี่น้องจ๋า เก็บก่อนด้วยจ้าบัดเนี่ย Komma hjälpa mig klippa ben till โอ้โหดูเห็นแต่ดีเถอะ
Jag ska hjälpa dig. Jag
ฮะ
ska bara ta upp den här först.
อืม อุ้ยมีมีเกะอีดอก
Ja.
นี่ยุงหลายแต่พี่น้องมื้อนี้แหม มันตอมต่อวึงวางวึงวางอยู่จ้า
Kan du dyka in och hämta dem där då?
อืม
Det är en eller två där.
Ja, jag ser det.
Nej, du har inte sett den.
Jo, jag såg den.
Nej då, det var jag som tar dem.
ที่รัก
Ja, men den var inte
Göra här. Men jag ma inya nya ma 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 ma.
Den var inte rensad. Du har för bråttom, älskling.
Jag menar inte, jag menar göra någonting här.
Mm.
นานนานนานอย่ามา เนี่ยเนี่ยมันเนี่ยกับเมียเราเด้
Nej, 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 nej. Mm.
อืมยกฟิล์มนะหนู
Mm.
แกล้งกันแกล้งกัน มันจังม่วน ถ้าบ่มีหยังแกล้งกันมันก็สิบ่เป็นหนังสั้นให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะมันจังม่วน จ้ะ <coughs> ป่าเก่าแต่จุดใหม่ค่ะทุกคน ต่อยางเขามาย่างลึกเลยปล่อยให้แฟน ให้แฟนต่อ หาอยู่แถวเก่าค่ะ ขาอวบๆเลยค่ะ ดูสิ เพิ่นน้ำหาต่อบ่เห็นแท้ๆอุ้ย มันมันขายาวมันอยู่ร่องน้ำ อยู่ร่องน้ำค่ะ ต่อกล้ายางเขามาไกลเพราะว่าแฟนมานำค่ะ ไม่ได้มาคนเดียววันนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย แมงกิน นี่ค่ะเต็มเลยค่ะทุกคน เหลืองอลามเต็มเลยค่ะ ดอกใหญ่ดอกใหญ่เห็นค่ะ เต็มเลยมามามาเก็บด้วยกันค่ะ มัน มัน ขาใหญ่แล้วก็อวบมากเลย มันอยู่ใต้มอดจ้ะ ปีนี้เห็ดหายากยาก ไผ่ป่าค่ะทุกคน มันเห็นไม่ชัด มันบังหญ้านี่ค่ะ
En tidigt född unge. Han är så liten.
หืม นางข้อหม้ออยู่กับใต้ป่าค่ะ น้องมินเตอร์สปริง
Nej.
<laughs> เบิ่งนะพี่น้องกับใต้ป่าต่อเห็นกับใต้ป่าค่ะ น่ารักแท้
Om jag går nu så springer han.
โกลิเต้ดิ ดูคันโกดอมสปริง
Ja, då går jag här så att jag inte går i vägen till dig.
เด้อเออดอหันเลยล่ะเมื่อกี้ กระต่ายป่ามันบ่แลนไหมค่ะพี่น้อง ต่อยแฟนต่อยางไปมันแลนให้เบิ่ง <laughs> เออน่ารัก
Synd jag inte hade pistol, men jag kan ha flete.
แมงเลียก็หลายคักเด้อ กัดคนจังไดมาอุ่นผ่าที่หน้าอยู่กับกัดสองรอบสามรอบแล้ว หน้าสวยๆละพังเบิด <laughs> ฟังเอาเด้อค่ะพี่น้องขาหน้าสวยๆ <laughs> อ่าคลิปนี้ต้องกับไว้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ก็ได้นิดหน่อยค่ะ ได้นิดหน่อย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณกำลังใจป้าป้าแม่แม่พี่พี่น้องๆทั้งหลายเด้อค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ต่อค่ะ ต่อสิออกป่าก่อนค่ะบัดนี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ